สวัสดีค่ะทุกคน ครูอลิซครูสอนศาสตร์ความคิดเบอร์หนึ่งของประเทศนะคะ วันนี้นะคะครูอลิซมีหัวข้อเด็ดมาบอกทุกคนค่ะ เป็นกระทู้ในพันทิปครูอลิซไปอ่านแล้วแบบ โดนใจมากเลยกระทู้เนี้ยมันใช่เลยมันใช่สิ่งที่ครูอลิซแบบพูดอยู่บ่อยๆเนาะเออว่าวิธีทำให้ผู้ชายกลับมาเนี่ยเราต้องทำยังไงเอออันนี้เป็นวิธีทำให้ผู้ชายเสียดายเราค่ะอืมเสียดายแล้วเขาก็อยากจะกลับมาหาเราถ้าเราโอเคให้กลับแต่เราอาจจะไม่โอเคแล้วโอเคไหมเออวิธีเนี้ยพอครูอลิซไปอ่านแล้วแบบโดนใจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันตรงกับผู้หญิงเลอค่าที่พวกเรากำลังทำอยู่นะคะ ก็ลองไปอ่านดูแล้วจะรู้ว่า ถ้าเราเป็นผู้หญิงเลอค่าเนี่ย เราจะ เราจะยืนเหนือผู้ชายเออต้องบอกแบบนี้เราจะไม่มาคิดอะไรแบบนี้แล้วค่ะเออ โอเคเริ่ม เขาบอกว่าอันนี้เล่าเล่าก่อนนะเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยู่ห้องกับแฟนแล้วมีเพื่อนมาเคาะประตูร้องห่มร้องไห้บอกโดนแฟนทิ้ง เอ่อเขาเพื่อนเขาเป็นผู้หญิงแล้วแฟนเขาเนี่ยไปติดเด็กนักศึกษาแบบหลงหัวปักหัวปั๊มจนโงหัวไม่ขึ้นค่ะ แล้วเพื่อนเขาคนนั้นเนี่ยสวยด้วยนะเป็นตัวท็อปๆของรุ่นด้วยอ่าแต่ก็ยังโดนทิ้งผู้ชายทิ้งแล้วก็ไปคบกับนักศึกษาที่เด็กกว่าสาวกว่าสวยกว่าหุ่นดีกว่าเนี่ยอืมเขาก็เสียใจมากแบบ ไม่เป็นอันทำอะไรเลยนี่เพื่อนคนนี้เขาก็เลยมาเขียนกระทู้เหมือนให้เป็นแบบวิทยาทานกับผู้หญิงหลายๆคนนะคะ เขาบอกว่านี่นะเขาจะบอกให้เลยว่า เขาอะบอกในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง ที่เป็นสายเพย์บอยด้วยค่ะ <laughs> สายเจ้าชู้สายอะไรนี่แหละอืมอันนี้เขาบอกจากใจเลยเวลาที่เขาทิ้งผู้หญิงแล้วไปหาใหม่เหตุผลเดียวนะคะที่เขาจะทิ้งผู้หญิงไปก็คือว่า ไปหาอีกคนที่สวยกว่าอืมอันนี้ต้องพูดใน ผู้ชายที่เป็นวัยรุ่นนิดนึงนะคะเป็นแบบยังมีเวลา ที่จะเรียนรู้ผู้หญิงหลายๆคนอืมเขาก็ ทิ้งเพราะว่าผู้หญิงอีกคนสวยกว่าดังนั้นเนี่ยเหตุผลที่เขาจะเสียดายแฟนเก่าเขาก็คือแฟนเก่าเขาสวยขึ้นกว่าเดิมค่ะนี่นี่แหละ เขาจะคิดว่าเฮ้ย ไปทำอะไรมาวะทำไมสวยขึ้นอ่าแล้วเวลาที่ เขารู้เห็นว่าแฟนเก่าสวยขึ้นเขาจะเกิดอาการเสียดายขึ้นทันทีค่ะเออทำไมตอนนั้นอยู่ไม่เห็นสวยแบบนี้ทำไมเลิกกันแล้วสวยกว่าเดิมนี่เขาก็จะแอบเสียดายนิดๆแล้วคราวนี้ แล้วถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ยกลับไปคุยนะ จะสะใจมากเลยถ้าผู้หญิงปฏิเสธอ่าถ้าผู้หญิงไม่เล่นด้วยอ่ะเขาบอกว่าบางเคสถึงกับน้ำตาร่วงเลยนะคะ เพราะว่า คือเสียดายแล้ว ยิ่งคือผู้ชายเวลาโดนปฏิเสธอ่ะ คือจะเสียใจอ่ะเออเหมือนเหมือนเด็กงอแงที่ไม่ได้ของอ่ะเออเขาจะเป็นแบบนั้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขาบอกเลยคำเดียวนะคะที่จะบอกคุณผู้หญิงว่าถ้าอยากให้ผู้ชายเสียดายเนี่ยคุณจงทำตัวให้ดูดีขึ้นและจงดีใจกับความโสดค่ะอืม เห็นไหมจริงเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องความโสดเอาพูดเรื่องความสวยก่อน อ่าแล้วเขาบอกว่าแล้วแบบไปกินเหล้าเมาทำตัวแย่ๆทำตัวแบบเหมือน เออเออฉันจะเลวให้ดูนี่ถ้าเป็นทำตัวแบบเนี้ยฉันจะเทเละเทะฉันจะ ฉันจะเออฉันจะทำให้ดูไปกินเหล้าตั้ง status ว่า อกหัก อะไรอย่างเงี้ยเออเจ็บจังเลยทำไมมันเจ็บอย่างนี้ความรักมันเจ็บอย่างนี้อ่าเหงาจังนี่แหละค่ะเขาก็จะยิ่งแบบ รู้สึกชนะ รู้สึกแบบ ดีแล้วที่ฉันทิ้งผู้หญิงอ่อนแอคนนี้ไปนี่เขาจะคิดแบบนี้เลยค่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะให้คุณตั้งสตา status ว่า โสดแล้ว <laughs> โหยถ้ารู้ว่าโสดแล้วมันดีอย่างเงี้ยโสดนานแล้วอ่าแล้วผู้หญิงบางคนเขาแก้เผ็ดนะคะด้วยการเอาเพื่อนเนี่ยมาควงเออเฮ้ยแกเกมฉันมาควงหน่อยดิเออมาควง ยืมหน่อยยืมหน่อยแล้วก็ควงแล้วก็โพสรูปไป นี่แหละ เวลาทำแบบสนิทสนมกันมากเลยโพสต์บ่อยๆ เขาก็จะคิดว่าเฮ้ย มันไปคบกันเมื่อไหร่วะ <laughs> แล้วก็จะแบบ เฮ้ยนี่มันหักหลังเราเหรอเฮ้ยระหว่างคบกับฉันนี่ไปคบคนอื่นเหรอเฮ้ยทำไมเราโดนล้อขนาดนี้คิดไปแล้วก็รู้สึกแพ้ค่ะผู้ชายก็จะรู้สึกแพ้รู้สึกเสีย self อืมคุณรู้ไหมเวลาที่คุณทำให้ผู้ชายเสีย self เนี่ย คุณเหมือนเขาจะเสียศูนย์แล้วค่ะเขาจะไม่เป็นตัวของตัวเองอะเมื่อนั้นแหละผู้ชายจะรู้สึกว่าเออเขา มีความรู้สึกกับเราจริงๆค่ะอาจจะรู้สึกรักรู้สึกชอบเราจริงๆ ถ้าเกิดไปตั้ง status ให้รู้สึกสงสารรู้สึกอ่อนแอ รู้สึกอยู่ไม่ได้โดยไม่มีเธอเมื่อไหร่เนี่ยผู้ชายจะคิดทันทีค่ะว่าโอ้ยดีแล้วที่ฉันทิ้งเธอมาเออ แบบน่าสงสารขนาดนี้แล้วดูดิโทรมขนาดเนี้ยเออโอ้ยดีนะที่ฉันเอาตัวฉันออกมาก่อนเห็นไหมคะนี่แหละนี่ผู้ชายวัยรุ่นผู้ชายเพย์บอยเขาจะคิดแบบนี้นะอืม คราวนี้มาพูดถึงเรื่อง รู้จง มีความสุขกับ จงดีใจกับความโสดค่ะรู้ไหมว่า การเป็นโสดเนี่ยมีข้อดีเยอะมากนะคะ มีผลงานวิจัยจากต่างประเทศเมื่อกลางวันครูลีอ่านมา เขาบอกว่า ผู้หญิงที่โสดเนี่ยมีความสุขมากกว่าผู้หญิงที่มีสามีและมีลูกอีก เออ ผลงานวิจัย แต่ว่าเป็นงานวิจัยปัจจุบันนะคะ ไม่เหมือนเมื่อก่อน ถ้าเมื่อก่อนเนี่ย เออ อาจจะคนมีสามีมีลูกคือเป็นครอบครัวที่มีความสุขใช่ไหม แต่สมัยนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะ งานวิจัยเขาก็วิจัยมาใหม่ เขาบอกว่าผู้หญิงโสดเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ความสุขสูงกว่าผู้หญิง ที่มีสามีและมีลูก อืม จริงๆโสดดีมากนะ ครูลิศก็ชอบ นี่ครูลิศโสดมาตั้งหลายปีนะคะ เออ รู้สึกว่าแบบ รู้สึกชินกับการโสดแล้วอะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรก็ทำ ทำอะไรก็ได้ ฉันโสด ฉันอยากจะไปคบใครก็ได้ ฉันอยากจะไปคุยกับใครก็ได้ ไม่ผิด ถูกไหม เออ แต่ แต่ผู้ชายคนนั้นต้องโสดด้วยนะ ไม่ใช่ผู้ชายมีภรรยาเราจะไม่ยุ่งค่ะ เออ เพราะถ้ายุ่งเนี่ย จะมีปัญหาทีหลังค่ะ ครูลิศไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย มีปัญหาชอบแบบสบายๆ ไม่ต้องเออเอาปัญหาอะไรมาผูกมัดมาทีหลังอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นไปได้จะตัดออกไปก่อนเลย อืม โอเค นี่แหละค่ะ ครูลิศฝากไว้นะคะ เอามาแชร์ให้ทุกคนรู้นะคะ แล้วจะบอกว่ามีคนก็มาแบบ อุ๊ย เห็นด้วยถูกต้องที่สุด ผู้ชายจะเห็นค่าก็ตอนที่เสียสิ่งนั้นไป นี่แหละ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้แทบเป็นแทบตาย เพ้อ เขาก็ไม่กลับมาค่ะ เห็นด้วยอย่างแรง จริงครับ กระทู้นี้โดนใจมากเลย ใช่ค่ะ ต้องสวยขึ้น ดูดีขึ้น เพื่อให้เขากลับมา แล้วก็ทิ้งมันซะ <laughs> ให้มันสะสมกันที่ทำกับเรา <laughs> เด็ดเห็นไหม เออ มีแต่คนสตรองนะคะ นี่แหละค่ะ สวยลุกขึ้นมาเลย ปฏิวัติความสวย ปฏิวัติตัวตนของเราเลย ฉันจะสวยกว่าเดิม <laughs> มีคนมาคอมเมนต์ของในครูลิศนะ บอกว่าสวยอีกแล้ว อะไรก็สวย เข้าใจแล้วค่ะว่าต้องสวย ใช่ค่ะ ต้องสวยจริงๆค่ะ ไม่ใช่สวยแบบดารานะคะ สวยในเวอร์ชั่นของคุณที่ดีกว่าเมื่อก่อนนะคะ เออ นี่แหละ สวย ถ้าคุณ ไม่ได้สวยที่ รูปลักษณ์หน้าตา ให้คุณสวยที่จิตใจก็ได้นะคะ อืม โอเคค่ะ วันนี้ครูฤทธิ์ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ